ไหน
อันนี้ก็เป็นแนว บี เอ็ม
เฮ้
ดับเบิลยู
นี่
ใช่
โคตรหล่อ
รอเฟี้ยวฟ้าวเลยแหละนี่
อ่ะอันที่สอง
อันที่สองนี่ก็จะเป็นแนวแบบเรียบเรียบเรียบๆหน่อยแต่ว่ามันเป็นลายแบบเห็นไหม
หรูหรา
เป็น
ลาย Kevlar
เคปลาย Kevlar นะ
ออกฟ้าฟ้านิดนึง
ใช่แต่ถ้าอันนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวแบบรถเบนซ์เลย
อ่ะลายที่สาม โอ้โห
รถเบนซ์รถแมคคาเรนพวกเนี้ย
ดูแล้วหรูหรามาก
ส่วนตัวนี้ก็จะออกแนวแบบแลมโบออดี้อย่างเงี้ย
อื
ใช่
อเหมือนได้ขับออดี้เลย
ใช่นี่ออดี้
โอ้โหเหี้ยแค่รีโมทนะเนี่ยมึง
ใช่ อันนี้ก็เป็นแบบคนแบบเรียบร้อย เรียบร้อย
อืมมึงคิดการไกลได้ขนาดนี้เลย
อืม <laughs>
เอาสรุปว่ามึงซื้อ Pcx ร้อยหกสิบอ่ะอ่ะมึงได้ขับทุกรุ่น
มา
อ่ะขอเปิดดูข้างในหน่อยตัวนี้ นี่อยู่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยเลย ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เรายังอยู่กับ Pcx นะครับหนึ่งหกศูนย์นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องนะครับเรื่องราคา อะไรแต่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับมาพร้อม อะไรแต่งของ H ทู ซี นะครับของ Honda นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่นะครับอะไรแต่งทุกชิ้นของ Honda นะครับว่า มีกี่ชิ้นนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับรวมราคารถแล้วอยู่เท่าไหร่นะครับราคาตัวรถเท่าไหร่นะครับผมจะบอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่แต่งมาให้นะครับเดี๋ยววันนี้ ผมมีน้องคนหนึ่งนะครับจะให้ ลองนั่งคล่อมดูนะครับก็คือน้องบอลนะครับ นี่
ครับ
เดี๋ยวให้น้องบอลนะครับน้องบอลสูงเท่าไหร่น้องบอล
ร้อยหกสิบสี่ครับ
ร้อยหกสิบสี่นะครับอ่ะน้องบอลลองนั่งดูนะครับ รถ Pcx นะครับหนึ่งหกศูนย์ เดิมๆนะครับธรรมดาเลยล้อมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับความสูงของน้องเขานะครับร้อยหกสิบสี่เนาะ
ครับร้อยหก
นี่พอดีมีหลายท่านนะครับอยากเห็นนะครับความสูง ร้อยหกสิบสี่นะครับนั่งแล้วนะครับ เท้านะครับสองข้างนี่ครับ ลงพื้นเต็มๆเลยใช่ไหมน้องบอล
ลงพื้นก็ ยังไม่เต็มเท้าครับแต่ แต่ก็ พยุงรถอยู่ครับ
ก็สามารถประคองรถได้เนาะ
ใช่ประคองรถได้
อืม นี่นะครับ หลัง อ่าไหนไหนลองนั่งขับแบบสบายๆด้วยบอล ประมาณนี้เลยใช่ไหม
ประมาณนี้
ก็หลังตรงเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็กระตุกไปนิดนึง
ร้อยหกสิบนี่นี่คนสูงร้อยหกสิบนะครับร้อยหกสิบสี่ นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับสูงประมาณนี้ครับร้อยหกสิบสี่ก็จะวัดได้ประมาณนี้ครับ อ่าน้องบอลตั้งขาตั้งคู่เลยเดี๋ยวจะให้พาเพื่อนๆนะครับไปดูอะไรแต่งนะครับว่า มีอะไรให้บ้างนะครับราคานะครับตัวรถนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ อ่าเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับตัวนี้เป็นตัว เอ บี เอส นะครับ มีดิสหน้าดิสหลังนะครับเป็นตัว เอ บี เอส นะครับสีดำน้ำตาลนะครับ แล้วก็ขายพร้อมอะไรแต่งนะครับราคาหนึ่งแสน กับอีกห้าพันบาทนะครับ ไปเราไปไล่ดูกันเลยนะครับมีอะไรบ้าง อ่ะน้องบอล
ครับ
คนแต่ง คนแต่ง บอกมาเลยมีอะไรบ้าง
ชิ้นแรกเลยที่โดด
ชิ้นแรก
เด่นๆเลยก็คือ เอ่อช่องเก็บของ
กล่องเก็บของ
กล่องเก็บของขึ้นมา
อ่ะขอเปิดดูข้างในหน่อยตัวนี้ นี่อยู่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยเลย ไหนน้องบอลลองมองหมวกใส่เลยดิใส่แล้วมันมันเต็มหัว
ใช่
ขนาดไหนเราใส่หมวกใส่หมวกใส่เราเลยใส่เร็ว นั่นแหละนี่เป็นหมวกเต็มใบแบบนี้นะครับ อ่ะลองปิดปิดปิดกระจกลงมาดู นี่นะครับไซส์หมวกขนาดนี้นะครับ อ่ะลองวางในกล่องกันดิ ก็ถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่
ถ้าหมวกใบใหญ่กว่านี้วางได้ไหม
วางได้ครับ
วางได้เลย
วางได้แต่ว่าต้องมีแบบ พลิกพลิกด้านใช่
อ๋อหันหัน
ใช่
หันด้านให้มัน
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นหมวกกันน็อกที่มีชิวก็ต้องหลบหลบหน่อย
อ๋อต้อง
วางวางมุมหน่อย
แบบค้างแหลมๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับคางแหลมแล้วก็มีชิวชิวหลัง
อืม
ใช่
อ่าที่หลักๆนะก็จะมีกล่องนะครับเก็บของสามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับนี่แบบนี้
โอเค
แล้วก็มีกุญแจล็อกให้นะครับ มีฐานยึดอย่างดีนะครับ อ่าไม่ต้องล็อกนะบอล ตอนนี้มันเป็นไฟใช่ไหมบอล
มันเป็นสะท้อนเฉยครับคล้ายๆเหมือนทับทิม
อ๋อมันเป็นไฟแบบเวลามีไฟส่องอย่างนี้มันจะสว่างใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนแสงเป็นทับแบบเหมือนแบบ
เป็น ใช่ ครับ เป็นเป็นเป็นทับทิม
อืม
ใช่
อ่าแล้วมีชิ้นไหนอีกอ่ากล่องหนึ่งแล้วครับ
แล้วก็ อันนี้เอ่อการ์ดหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำ
ครับ
อ๋อใช้แทนตัวเดิม
ใช่คือถอดของเดิมแล้วก็เอาอันนี้เข้าไปใส่
อ๋อชิ้นที่สองกาดหม้อน้ำนะครับอ่าชิ้นที่สามเลยบอล
เป็น แผ่นวางเท้าครับ
แผ่นวางเท้านะครับ
แผ่นวางเท้า
ตัวนี้เป็น
ชิ้น
อ่าเหล็กนะ
เป็นคล้ายๆสแตนเลสครับ
เป็นยางหรือว่าเหล็กไอ้
เป็นอันนี้แผ่นนี้เป็นสแตนเลสครับอันนี้เป็นยาง
อ๋อ
ใช่อันนี้เป็นสแตนเลส
ตัวนี้เป็นพื้นใหม่ยางพื้นใหม่เลยใช่ไหม
ครับยางนี่เป็นพื้นใหม่ยางใหม่แล้วก็แผ่นปิด อันนี้
เป็นเป็นสแตนเลส
ใช่เป็นสแตนเลส
เงางามมากนะครับ เราเขียนคำว่า เอช ทู ซี นะครับ
โลโก้ด้วย
นี่แล้วก็มีเหมือนกันลื่นเนาะบอลเนาะ
ใช่
แล้วก็ใช้ยึดน็อตด้วยหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมนะครับ ก็สวยงามครับดูไกลๆก็สวยงามนะครับเรามีชิ้นไหนอีกบอลต่อไปเลย
นี่ที่จับโทรศัพท์แฮนด์
จับโทรศัพท์จับมือถือยึดมือถือนะครับ สามารถปรับได้ สองข้างเลยไหมลองปรับดูด้วยหน่อย
ปรับได้ครับแต่มันจะ ฝืดๆนิดนึงเพราะมันเป็นของใหม่
อ๋อมันหมุนออกได้ทั้งสองทาง
เนี่ยครับ หมุนได้กลางได้
อืมบางรุ่นมันจะมาขยับในทางเดียวเนาะ
ครับ
แล้วเวลาเราหนีบเราก็ บีบข้างเดียว
แล้วก็ใช่แล้วก็ บีบหาเอา
นี่ขายึดแบบแน่นหนานะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นหายนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมยึดนะครับ เป็นน็อตสแตนเลสครับเงางามครับ กันสนิมแน่นอนนะครับน็อตสแตนเลสแล้วก็ชิ้นต่อมา
ชิ้นต่อมาเป็นฝาปิดปั๊มครับฝาปิดกระปุกปั๊มบน ได้
ของ เอช ทู ซี
ได้สองชิ้นเลย
อ๋อเป็นปั๊มเบรกบน
เพราะเป็น ใช่เพราะว่า
ปิดน้ำมัน
เป็นดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังไง
อืมปิดทั้งสองข้างนะครับตัวนี้เป็นงาน
ครับ
เอช ทู ซี ทั้งคู่นะครับเป็นสี อันนี้เป็นสี บรอนซ์เนาะ
น่าจะสีบอลสีบอลแหละครับ
เป็นเนื้อเหมือนสีเนื้อสแตนเอ่ออลูมิเนียมใช่ไหมบอลตัวนี้
อลูมิเนียมครับ
เออทั้งสองข้างเลยนะครับก็สวยงามดีนะครับ มีแค่นี้เหรอบอล
ชิ้นอันเนี้ย
อ่าชิ้นสุดท้าย
ท็อปสุดเลย
ไฮไลท์นะครับ
ไฮไลท์สุดเลยคือเป็น ชิวชิวแต่งนี่แหละแต่เป็นทรงเดิม
ชิวแต่งแต่ทรงเดิม
ใช่
เท่ากับตัวเดิมเปียบ
เท่ากันครับ
แค่มันต่างแค่สี
ใช่อันเก่าจะคือจะเป็นสีดำไง
อ๋อ
อันเก่าเป็นสีดำแต่พอใส่ตัวนี้ปั๊บมันจะเป็น คล้ายๆเหมือนทรงแบบรถซิ่งอ่ะคล้ายๆเหมือนทรงรถซิ่งแบบ
วัยรุ่นน่าจะชอบเนาะ
ใช่เป็นวัยรุ่นวัยรุ่น เราไม่ต้องไปหาของแต่งข้างนอกเลยถ้ารถมันออกมาใหม่ๆ
อืมอันนี้มา
ถ้าร้านไหนไม่ผลิตก็คือ Honda เขาทำมาแล้ว
อืมไม่แพงนะ ก็ มีอ่าราคาต่างจากตัวรถนะครับราคาตัวรถนะครับอยู่ แค่หกพันบาทเองนะครับหกพันบาทนะครับ นี่หมดแล้วในบอลของแต่ง มีกี่ชิ้น
ก็ มี แค่นี้ครับมีแค่นี้
อ่ามี ที่เห็นนะครับมีชีชิวบังลมนะครับ ฝาปิด น้ำมันเบรกนะครับสองข้างแล้วก็ ที่ยึดหรือจับมือถือนะครับแล้วก็พื้นวางเท้านะครับ อีกชิ้นหนึ่งกล่องนะครับเฮ้ย รีโมท
ใช่
ไฮไลท์รีโมท
อันนี้
สุดยอดทีเด็ดเลยเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ
ทีเด็ด ขอเก็บเก็บไว้ก่อนขอเก็บไว้ก่อน
กล่องนะครับ
<laughs> ขอเก็บไว้ก่อน
<laughs> ก็แล้วชิ้นสุดท้ายนะครับไฮไลท์เลยนะครับ อันนี้สำหรับ ให้ท่านเลือกเลยนะครับไหนรีโมทมาเอาให้ดูเลยให้เพื่อนๆดูเลย ต่างกันหกพันบาทนะครับ นี่ทีเด็ด
นี่
พูดไม่คิด
ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ อ่ะ
อันนี้ก็คือว่าถ้าถ้า
แนวแนวไหนเอาว่ามา
ถ้าลูกค้าซื้อ
อ่าจะมีนี่ให้ด้วย
ที่ที่ผมที่ผมยังไม่ติดเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเลือกมาใส่เองดีกว่า
อ่าทีเด็ดเลยนี่ครับติดด้านหลัง
ฝั่งฝั่งโลโก้ Honda นะ
อ่ะอันนี้เอาให้ให้ให้แนะนำหน่อยแนวไหน
อันนี้ก็เป็นแนว บี เอ็ม
เฮ้
ดับเบิลยู
นี่โคตรหล่อ
ใช่ รอเฟี้ยวฟ้าวเลยแหละนี่
อ่ะอันที่สอง
อันที่สองนี่ก็จะเป็นแนวแบบเรียบเรียบเรียบๆหน่อยแต่ว่ามันเป็นลายแบบเห็นไหม
หรูหรา
เป็น
ลาย Kevlar
เคปลาย Kevlar นะ
ออกฟ้าฟ้านิดนึง
ใช่แต่ถ้าอันนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวแบบรถเบนซ์เลย
อ่ะลายที่สาม โอ้โห
รถเบนซ์รถแมคคาเรนพวกเนี้ย
ดูแล้วหรูหรามาก
ส่วนตัวนี้ก็จะออกแนวแบบแลมโบออดี้อย่างเงี้ย
อือ
ใช่
เหมือนได้ขับออดี้เลย
ใช่
ขนาดนั้นเจียว
ขนาดนั้นเลยครับ
อ่ะตัวสุดท้ายมาทีเด็ด
อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบเรียบๆหน่อยชอบแบบความเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่าอันนี้ความคิดส่วนตัว
ใช่ ความคิดเห็นส่วนตัวเลยที่ที่ยังไม่ใส่กันรีโมทเพราะว่าอยากให้ลูกค้ามาเลือกดีกว่า
<laughs> เอออยากให้ เลือกเองดีกว่าเนาะคนที่ก็ซื้อ
ใช่
ถามว่าหกพันบาทคุ้มไหมบอลคิดว่าในใจ
คุ้มนะครับ
จากที่เป็นคนเปลี่ยนอะไรเนี่ย
คุ้มนะผมว่า
คุ้มไหม ทีเด็ด
คุ้มเลย
โอ้เลือกเอานะครับ
อันนี้มันไม่ได้ออกเป็นดำๆนะมันออกเป็นน้ำตาล
โอ้เป็นออกน้ำตาลเหลื่อมๆนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ได้แกะให้ดูนะครับเพราะว่ารอให้ลูกค้านะครับ
เรียบๆใช่ ให้ลูกค้ามา
มาเลือกเองนะครับ
มาเลือกใส่เองดีกว่า
อ่ะขออีกรอบบอลอันนี้แนว อันแรกเนี่ย
แนวแบบบี เอ็ม ดับเบิลยู เลยเนี่ย
โอ้บี เอ็ม เลยทีเด็ดนะครับ
ใช่
อันที่สอง
อันที่สองนี่ก็จะเป็นแนวแบบเรียบร้อยแต่ว่าออกสปอร์ตสปอร์ตซิ่งๆหน่อย
นี่อันที่สามมา
อันที่สามออกแนวแบบแมคคาเรนอะรถแมคคาเรนอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่าอันที่สี่
อันนี้ก็เป็นแบบ Lamborghini Audi
โอ้โหเหี้ยแค่รีโมทนะเนี่ยมึง
ใช่ อันนี้ก็เป็นแบบคนแบบเรียบร้อยเรียบร้อย
อืมมึงคิดการไกลได้ขนาดนี้เลย
อืม <laughs>
เอาสรุปว่ามึงซื้อ Pcx ร้อยหกสิบอ่ะอะ มึงได้ขับทุกรุ่นอ่ะอ่ะจบมึงอยากได้รุ่นไหนเอาสรุป
เนี่ย เนี่ยถ้าเรามาห้อยถ้าเรามาห้อยไว้ตรงเนี้ยนะ
<laughs> อ่า
ใช่ คือแม่งเท่อะมึงมึงหล่ออะเนี่ยเอา เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ยมึงคิดได้เนาะ
หล่อเหมือนเหมือนเหมือนกูขับ บี เอ็ม น่ะ
เออ
ที่ไหนได้เหี้ยกู Pcx ร้อยหกสิบตัวใหม่ครับ
นี่ไงมันทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ เอาเอาเข้าไป เอาไปเลือกเอานะครับมึงจะเอาออดี้หรือจะเอาบีเอ็มหรือจะเอาอะไรก็เลือกเลือกเอาเลือกเอานะครับ โอ้โหมึงคิดได้นะครับ สรุป Pcx ร้อยหกสิบหรือว่าออดี้นะครับมึงคิดเอานะครับอยากได้รุ่นไหนก็จัดเองเลยนะครับ ก็ละ ไล่อีกทีนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับต่าง บวกจากตัวรถนะครับ หกพัน บาทนะครับจะมีกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์รีโมทนะครับ ที่เนี่ยช่างบอลเขาบอกไปนี่แหละทีเด็ดนะครับ สองนะครับสามพื้นวางเท้านะครับสี่ กาดกันหม้อน้ำนะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ห้า ครอบน้ำมันเบรกสองข้างนะครับแล้วก็หก อ่า ที่ล็อกมือถือยึดมือถือนะครับเจ็ดแล้วก็ ตัว ชิวบังลมด้านหน้านะครับเป็นสีเงานะครับ
พี่รู้ไหมว่าตั้งแต่ผม ตั้งแต่ที่ว่าแต่งรถมาเนี่ย อุปกรณ์ตกแต่งผมชอบแค่สามชิ้นเลยมีชิวมีที่จับ
อ่า อ่า
แล้วก็มีไอ้นี่แหละ <laughs> เพราะว่าไม่เคยเห็นว่าฮอนด้าเขาทำแบบนี้เลยไง
โอ้ทีเด็ดเลยนะครับชอบ โอ้นี่ครับ
เพิ่งมาเคยเห็น <laughs> ส่วนตัวครับส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวนะช่างบอล ช่างบอลด้วยนะครับที่แต่งให้ทุกท่านดูนะครับก็สวยงามครับก็ใครอยากได้นะครับ
ครับ ครับ
ต่างกัน กับบวกราคาจากตัวรถนะครับ หกพัน บาทนะครับได้ทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับราคาก็จะ บวกขึ้นมา หกพัน บาทนะครับเผื่อใครสนใจนะครับไปพร้อมอะไรแต่ง H ทู ซี นะครับแบบสวยงามหล่อๆแบบนี้เลยนะครับช่างบอลจัดให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม โหทีเด็ดเลยนะครับชอบตรงตรงกุญแจนะครับผม ขอบคุณมากครับ